สวัสดีครับวันนี้เรามาสัมไม้นะครับเรามาสัมไม้เก่านะครับ คลองบางเสาธงนะครับ ตรงนี้เลยครับ สถานีอนามัย บางเสาธงนี่ครับไผสิมากับปักหมุดมาเลยครับ สถานีอนามัยบางเสาธง เข้ามาก็เดินมาตามขอบนะครับ จอดรถข้างนอกหรือว่าจะมาขอจอดข้างในอนามัยก็แล้วแต่นะครับ ผม ถ้าเขาให้จอดแต่ผมไม่กล้าเข้าไปเนาะไม่กล้าไปรบกวนเขานะครับ สถานที่ราชการนะครับ ผมสถานีอนามัยนะครับ ผมบางเสาธงนะ ตรงนี้นะครับ มันจะมีศาลาตรงนั้นสามารถไปนั่งตกได้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะต้องขอเขาหรือเปล่า แต่มันก็เป็นของส่วนรวมของรัฐบาลเนาะ โอเคครับผม แต่อย่าทำสกปรกก็พอ ผมก็ มานั่งตรงร่มไม้ดีกว่านะครับโยนเหยื่ออะไรจะได้สะดวกหมายคือตรงหน้านี่นะครับ เนี่ยครับเมื่อวานนี้ผมมาแล้วก็เนี่ยโยนลงตรงแถวนี้แหละครับ ยี่โสกินตรงนี้นะครับปลานินก็กินแถวนี้ ตะเพียนกินแถวๆนู้นนะครับ ผม ตะเพียนกินเรื่อยๆนะ โอเคครับผม อันนั้นก็จะเป็นสะพานตรงข้ามไปก็เป็นวัด วัดวัวโรยนะครับ มาห้าคันนะครับ ผมคันสไลด์ทั้งนั้นนะครับอ่าโอเค นี่แหละครับตะเพียนนี่ครับ ถามากับนี่แหละครับก็กินห่างๆครับผม ย้อนใกล้ๆครับผมมื่อนี้บ้านบ้านพาครับปลาบ่ค่อยกินวันไหลห่างๆครับ แต่ว่ากับพ่อได้ลาบไปต้มได้ก้อยอยู่หรอก อืม ไปลงหมองสลาก็ได้ครับผม นี่เด้อคลิปนี่ผมลงให้เบิ่งครับนี่ไอ้ว่าปลาตะเพียนอยู่นี่มันโอ้มันใส่ใหญ่แห้งเลยครับ ขั้นมันหมานก็สิเจอรถถังประมาณนั่นแหละแต่ว่าผมได้รถถังหุ่มก้อนี่ โอ้หลายครับ <laughs> ส่วนน้ำผมมาโยนเหยื่อไปเมื่อวานนี่มันก็เลย มันก็เลยเข่าหลายครับตานี่พ่อรถถังเขามารถถังหุ่มก้อเขามาปลาบ่อยากเข้าไปย้อนเอาตั้งขางอย่างนั้นนะครับยังกินได้ผมจะมุบเปียดไปหาหมองย้อนนั่นแหละครับ เขามารถจอดข้างหลังก็ได้ครับ ผมแต่ว่าจอดนี่เด้อ จอดนี่แถวๆนี่ก็อะไรครับ จอดหมองขั้นแดงครับ เพราะว่าในของเจ้าหน้าที่มันจอดนะครับอนามัย อนามัยบางเสาธงนะครับนี่ปักมาเลยก็ได้ครับ พิมพ์ว่า อนามัยบางเสาธงเนี่ยครับ มันก็มาแล้วนะตรงนี้นะครับ วิ่งเข้ามาตรงนี้เลยโอเคเนาะ คลิปนี้ผมลงนะครับ ให้ดูว่า สภาพหมายหรือว่าอยากลงก็เข้ามาลงได้แต่ ความสะอาดนะครับ ต้องเก็บรักษาความสะอาดหน่อยนะครับ อย่าให้มันรกมากเนาะ ประมาณนี้แหละครับ ผมโซนลงได้ตั้งแต่ต้นไม้ ยาวมาถึงนี่นะครับ ลงได้นะครับ มีร่มหน่อยนะครับ เพราะว่าตอน บ่ายๆมามันจะบ่ายๆมามันจะมีแดดส่องมาเต็มๆเลยนะ อืม อย่างตอนนี้เห็นไหมครับ โอเคครับ ลงให้ดูแล้วนะครับ หมาย ตรงนี้เนาะ เดี๋ยวก็หมายแตกแล้วครับทีนี้ ตามนี้แหละครับผมจะได้ก็ฝากกดติดตาม น้าพลออนทัวร์เนี่ยเด้อครับเด้อ พลพ่อพานโนหนูนะครับเด้อน้าพลออนทัวร์ ขึ้นกดติดตามไปไปหา ตกไม้ดีๆก็จิ บอกพิกัดนะครับแต่ว่าคันมันบดีก็บ่บอกหรอก ไออีกอย่างหนึ่งถ้าเอาขี่ตรงไปเลยวัดบัวโรยนะครับมันก็จะมีหม่องลงคือกันนะครับแต่ว่ามันเป็นคลอง คลองสวดบ่ครับนี่อย่างมันไหลมาใส่กันนะครับมาจากเอครับอันคลอง ผ่านหนาวัดเอ่อบัวโรยมามาจากเอกับไอ้คลองบางเสาธงนี่แหละครับ คลองเสาธงก็จะคลองใหญ่หน่อย คลองนั้นปลาก็หัว กินดีเหมือนกันนะครับผมเอาไม่ทันเลยตอนแรกเพราะนานๆไปก็เงียบกิ๊บ เพราะผมสังเกตว่าถ้ามันมีรถถังหุ้มก่อเข้ามาเนี่ยปลามันไม่อยากเข้านะ ต้องได้ตัวมันต้องดึงขึ้นให้หมดนะ ไม่งั้น มันมันจะทำลายนิเวศด้วยนะเนาะไม่ให้ปลาเข้ามาด้วยประมาณนั้น โอเคครับคลิปนี้ก็ มากล่าวให้ฟังเฉยๆครับวันนี้วันพระ ปลาไม่ค่อยเข้า พระสวดตั้งแต่เช้าได้ยินมาถึงนี่เลยใส่ไมค์ครับปลาไม่ค่อยเข้านะครับกินห่างๆโอเคครับผมฝากกดติดตามด้วยนะครับกดไลค์กดติดตามครับผม ช่องเล็กๆนะครับ บ่ายสองแล้วนะครับผม ไม่ไหวครับ ร้อนตรงนี้ แดดเป็นส่องมากนะครับอีกอย่างปลามันไม่กินนะครับมันกินมีแต่ช็อกเกอร์ มาดูผลงานกันนะครับผม เริ่มมาตกสิบโมงนะ ตอนนี้บ่ายสองไม่ไม่กินห่างนะครับผม ตรงศาลามีกินนะครับตะเพียนสองสามตัวนะ อันนั้นก็อยู่บริเวณนี้มีแต่ช็อกเกอร์กินนะโอเคไปดูกันนะครับ โอ้ยไม่ไหวไม่ไหว ร้อน วันนี้ ไม่หมานนะครับผมไม่ค่อยหมานเลยนะครับ พอได้ทอดนะครับพอได้ทำกับข้าวอยู่พอได้ลาบอยู่ โอเคครับผม จะมาย้ายหมายครับผมตอนนี้ย้ายหมายว่าจะไปบางแสนไปหา